ท้องอืดหลังกินข้าวเกิดจากอะไร การที่เราท้องอืดเกิดจากได้ประมาณ 5 สาเหตุเหล่านี้ค่ะ ข้อแรกกินลมเข้าไปค่ะ โดยเฉพาะในคนที่กินเร็วหรือว่ากินไปพูดไปนะคะ ข้อ 2 กินอาหารที่ทำให้เกิดการหมักแล้วเกิดแก๊สค่ะ อย่างเช่น ถั่วกะหล่ำปลี หอม กระเทียม 3. ความสามารถของจุลินทรีย์มันลดลงนะคะ เนื่องจากการใช้ชีวิตอาหารการกินยาฆ่าเชื้อบ่อยๆ หรือแม้แต่ยาลดการหลั่งกรดเองก็มีผลทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้บางตัวเนี่ยมันไม่สมดุลนะคะ ก็จะทำให้ระบบการย่อยแย่ลงค่ะ ข้อที่ 4 กินอาหารที่ย่อยยากค่ะ อย่างเช่นอาหารมันอาหารทอดอาหารแปรรูป พวกนี้เป็นตัวที่ย่อยยากนะคะสำหรับข้อสุดท้าย
ท้องผูกเพราะแบคทีเรียที่มีอยู่ในลำไส้จะย่อยอุจจาระที่ค้างอยู่ทำให้เกิดลมเยอะขึ้นค่ะ
วิธีแก้ก็คืออันแรกให้กินให้ช้าลงนะคะ 2. หลีกเลี่ยงอาหารที่หมอบอกไปนะ 3. เดินหลังกินนิดนึงสัก 10-15 นาทีค่ะ
แก้ท้องผูกอาจจะต้องกินน้ำให้มากขึ้น ปรับเพิ่มกากใยในอาหาร ขับถ่ายให้ตรงเวลาทุกวัน แล้วก็อย่ากั้นอุจจาระบ่อยๆนะคะ
อย่าพยายามกินไปพูดไปนะคะ สุดท้ายการกินจุลินทรีย์โปรไบโอติกสามารถช่วยได้ หรือกินอาหารที่มีโปรไบโอติกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครมีคำถามอย่าลืมกดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ